ครับสวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาแนะนำการชำเนื้อเยื่อปากช่องห้าสิบครับย้ายจากถาดหลุมเนี่ยครับนี่ก็จะเป็นถาดหลุมย้ายจากถาดหลุมลงถุงเพาะชำครับถุงเพาะชำเราก็ได้เตรียมไว้แล้วครับผม ครับนี่ก็จะเป็นถุงเพาะชำที่เราเตรียมไว้ นี่นะครับนี่ก็จะเป็นถุงเพาะชำ อันนี้ก็ เนี่ยครับก็ทำง่ายมากครับอันนี้ก็เพิ่งย้ายลงจากถาดหลุมเนี่ยครับถาดหลุมเราก็จะย้ายลงถุงเพาะชำแบบนี้ครับ โอเคครับนี่ก็ง่ายมากขนาดเด็กยังทำได้เลยนะครับ วันนี้เราก็ โอเคครับเดี๋ยวพี่อั๋น ชำใส่ถุงดำเลยครับผม ครับขั้นตอนเราก็จะแกะออกมาก่อนค่อยๆบีบขึ้นมาครับแล้วก็ใช้มือ มือขวาบนมือขวาบนครับ
มืออะไรก็ได้ขอเป็นมืออะไรก็ได้ขอแค่เป็นมือหยิบได้พอเนี่ย
ใช่ ใช่ครับ
มันจะออกมาอย่างนี้มันจะออกมาเป็นอย่างนี้
แล้วก็ ประคองต้นครับนี่ก็ต้นสมบูรณ์มากครับของฟาร์มอนุชาบานาน่าครับ
ลากเนี่ย
เป็นกล้วยน้ำว้าปากช่องห้าสิบครับ
แล้วก็แหวกเป็นรูไว้ก่อน
สายพันธุ์ดีครับผม
แหวกเป็นรูไว้ก่อน
ใช่ครับ ไอ้ตรงถุงดำไอ้ตรงถุงเพาะชำเราเราก็จะเจาะรูครับเพื่อเราจะได้เอา ไอ้ต้นกล้าของเรานี่ลงเข้าไปชำใส่ถุงดำ
ลึกลึก ลึกขนาดนั้นลึกขนาด
แล้วก็มีถาดหลุมเนี่ยครับ
ลึกขนาดหลุมถาดถาดหลุมอ่ะ ก็เลย
ครับแล้วก็ไอ้ถามว่ามีเพื่อนๆหรือพี่ๆป้าๆนะอาถามว่าไอ้ที่วัสดุเพาะชำเรามีอะไรบ้างก็มี ขุยมะพร้าวดินร่วนแกบดำครับผมที่มี คุณสมบัติ ที่พืชต้องการครับที่ต้นกล้วยปากช่องห้าสิบต้องการครับผมนี่เราก็เตรียมอนุบาลส่งลูกค้าครับ ครับเราก็จะดูต้นต่อไปนะครับผม เนี่ยครับก็สมบูรณ์มากครับ ของฟาร์มอนุชาบานาน่าครับ ก็ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็มาศึกษาดูงานได้ครับผมหรือจะรับไปชำขายหรือจำหน่ายให้กับเกษตรกรก็ดีครับก็เป็นทางเลือกทางเลือกหนึ่ง ก็อย่างว่า ประเทศไทยนี่เราก็จะประสบปัญหาภัยแล้งบ่อย หรือขายข้าวไม่ได้ราคาขายข้าวแล้ว ปลูกข้าวแล้วไม่มีฝนไม่มีน้ำอะไรประมาณนี้ครับเราก็มาหันมาปลูกกล้วย กล้วยนี่ เราก็มาปลูกปุ๊บ ได้ผลผลิตมาได้ขายหน่อได้ผลผลิตมาก็ไปขายหรือ ถ้าผลผลิตทางการเกษตรเยอะขึ้นหรือผลกล้วยเยอะขึ้นในท้องตลาดเราก็เอามาแปรรูปเพื่อเพิ่ม เพื่อเพิ่มมูลค่าเพิ่ม ของกล้วยเป็นอ่าเป็นอาหารเด็กหรือเป็นพวกขนมบานาน่าชิพหรืออะไรก็แล้วแต่แล้วแต่ทางลูกค้าหรือเกษตรกรจะไปแปรรูปต่อไปครับ ครับวันนี้ฟาร์มอนุชาบานาน่าก็ ขอลาไปก่อนครับ
ว้าพี่ว่าเร็วแล้วไม่แพ้ล่ะ
ของครับผม